สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ Samsung Galaxy Note 9 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าแบต เสื่อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะฝาหลังนะครับ แต่ว่าลูกค้าติดฟิล์มอ้อมมาแบบนี้ ผมใช้ใบมีดกรีดออกนะครับ เพราะว่ามันต้องแกะฝาหลังออกนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะใช้แท่นวางความร้อนนะครับในการแกะ โอเค ก็จะใช้ใบมีดนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ให้ตัวฝาหลังนะครับ มันเลยขึ้นมา แล้วก็จะใช้แผ่น OCA นะครับ แผ่น OCA จะบางกว่าแผ่นไพ่นะครับ จะทำให้ตัวฝาหลังนี้ไม่แตกนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวฝาหลัง1นะครับ 2 ตัวสแกนนิ้วมือนะครับ นี่จะมีปัญหากับ การแกะนะครับ ถ้าแกะไม่ดีก็จะทำให้มันขาดนะครับ ก็จะระวังนิดนึง โอเค ก็จะวางความร้อนนะครับ จะใช้ความร้อนช่วยนะครับ เพราะว่ากาวตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ ก็ระหว่างที่รอความร้อนนะครับ ผมก็จะซ่อมเครื่องตัวอื่นนะครับ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลอกกระจกF11 Pro อยู่นะครับ ก็รอมันรอหาย รอให้มันร้อนก่อน ผมก็มานั่งเช็คเครื่องเช็คจอนะครับ ก่อนที่จะอัดจอเครื่อง กาวค่อนข้างที่จะเหนียวอันนี้กาวเดิมๆเลยนะครับอันนี้เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ถ้าเครื่องที่แกะแล้วก็จะแกะง่ายหน่อยนะครับ ลูกค้าอาจจะต้องติดเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับก็จะติดอ้อมมาแล้วเนี่ยมันบางทีมันย่นนะครับเนี่ย โดนความร้อนโดนอะไรก็ย่นแล้ว ผมใช้มีดกรีดออกในระดับหนึ่งนะครับ ลืมแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่า ต้องแกะฟิล์มออกก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนียวมากเลยครับก็ระวังตรงสแกนนิ้วมือนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ฝั่งไหนครับไม่ค่อยได้แกะ ส่วนใหญ่มาลอกกระจกก็จะทำเป็นอินเฟรมนะครับก็ไม่ได้แกะเครื่องนะครับ แกะไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ วางให้มันกาวมันละลายนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้ข้ามขั้นตอนการแกะเลยนะแกะแบบ กาวเดิมๆเลยนะ ไม่ได้แกะไว้ก่อนอยู่แล้วนะอันนี้ ตรงนี้ใกล้จะหลุดละ หยอดแอลกอฮอล์ช่วยนะอันนี้ผมหยอดแอลกอฮอล์ช่วยนะ โอเคอันนี้ก็ได้แกะฝาหลังเสร็จแล้วนะครับก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ ดูข้างในนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว ผมขันน็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค ก็ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบตแล้วนะผมแกะชุดพวกนี้ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะแบตกันต่อนะครับ เราจะใช้น้ำยาหยอดนะครับอันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ 100% นะครับ หยอดไปก่อน ก่อนที่เสียงดังเป็นปั๊มลมทำงานนะครับ ทีนี้ก็ซ่อมเครื่องตัวอื่นไปด้วยนะครับ โอเค ก็จะออกมาง่ายดายนะครับอันนี้จะเป็นแบตก้อนเก่านะครับ นี่จะเป็นงานบริษัทนะครับผมมิทติ้งนะครับนี่เป็นของ Note9 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็มาลองให้ดูดีกว่าเพราะว่าตัวเนี้ย Note9 เนี่ยตัวหน้าจอถ้ามันร้อนเนี่ย ตัว IC ชอบมีปัญหาตัวนี้ผมจะปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะใส่แบตนะครับเดี๋ยวจอลูกค้าพังนะครับ รอให้จอเย็นนะเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ งัดแบตเตอรี่นะครับใช้อุณหภูมิประมาณ100องศานะครับทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยไอซีเนี่ยทำงานหนักถ้าเปิดเครื่องไปตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เดี๋ยว เอามาให้ดูอีกทีนึงโอเคครับสวัสดีครับ อ๋ออันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วนะครับก็คือเอาแบตก้อนเก่านะครับอันนี้เป็นแบตก้อนเดิมนะครับเอาออกแล้วก็เอาใส่ก้อนใหม่นะครับ ก็ให้ดูงานนิดนึงนะครับตัวฝาหลังนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะรอยตกมาอยู่แล้วนะครับ ผมแกะแค่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้กาวก็เริ่มแห้งแล้วเพราะว่าผมติดงานตัวอื่นอยู่ก็ทำงานตัวอื่นแล้วก็รีบประกอบเอามาให้ดูนะครับ พอลองแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่ได้ตั้งสแกนนิ้วไว้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณลูกค้าที่รับชมรับฟังนะครับก็ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจติดตามคลิปของผมนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับก็เผื่อมีคลิปใหม่ลงก็ เปิดดูได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ